หน่วยวันลอยกระทง เรื่องวันนี้เป็นวันลอยกระทง สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกับคุณครูออนอีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้เราเจอกันในหน่วยการเรียนใหม่แล้วนะคะ หน่วยวันลอยกระทง วันนี้ครูออนจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะคะ คุณครูมีเพลงรำวงวันลอยกระทงมาฝากเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมเพลงวันลอยกระทง แล้วก็รำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
ค่ะเด็กๆ คะ ได้รับชมเพลงรำวงวันลอยกระทง และได้เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงรำวงวันลอยกระทงไปแล้วใช่ไหมคะ สนุกสนานกันไหมคะเด็กๆ ค่ะประเพณีรำวงวันลอยกระทงนะคะ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณนะคะ ที่คนไทยของเรานะคะ ควรจะอนุรักษ์ไว้เพื่อสืบต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเรานะคะ ได้เรียนรู้ประเพณีที่ดีงามนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปเรียนรู้วันลอยกระทงนะคะ
วันลอยกระทงนะคะจะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะตรงกับเดือนพฤศจิกายนนั่นเอง วันลอยกระทงนะคะเป็นวันสำคัญทางประเพณีของไทย เป็นการนำกระทงนะคะไปลอยน้ำเพื่อขอขมาพระแม่คงคา เพื่อแสดงความสำนึกบุญคุณของแม่น้ำที่ให้เราได้ใช้น้ำและดื่มกิน ตลอดจนนะคะเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคา ที่เราได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงไปในแม่น้ำค่ะ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าวันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ วันลอยกระทงปีนี้นะคะ จะตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ
ค่ะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันนี้เป็นวันลอยกระทงไปแล้วใช่ไหมคะ วันลอยกระทงนะคะ ตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสอง พระจันทร์เต็มดวงนะคะ ซึ่งในปีนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเด็กๆ ค่ะ การไปลอยกระทงนะคะ ก็เพื่อขอขมาพระแม่คงคาใช่ไหมคะ ที่เราได้ใช้น้ำดื่มกินเป็นประเพณีที่ทำสืบทอดมาแต่โบราณนะคะเด็กๆ ซึ่งเด็กๆก็ควรจะได้รู้จักและเรียนรู้ประเพณีที่ดีงามของคนไทยเรากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปบูรณาการต่อเลยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปบูรณาการพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ เรียนรู้บูรณาการ ค่ะเด็กๆคะ เรามาเรียนรู้คำในภาษาไทยกันนะคะ คำว่าลอยกระทง ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ ลอลิง ลอลิง ออกเสียงลอนะคะเด็กๆ ค่ะ มาสะกดคำอ่านในภาษาไทยตามคุณครูออนนะคะ ลออยลอย กรออะกระ ทออุงอทง ลอยกระทง อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ ลออยลอย กรออะกระ ทออุงอทง ลอยกระทง ค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ในภาษาอังกฤษกันนะคะเด็กๆ คำว่าลอยกระทงนะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่าลอยกระทง Festival อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ ลอยกระทง Festival ค่ะเด็กๆ เรามาออกเสียงภาษาอังกฤษทีละตัวตามคุณครูออนนะคะ L O Y K R A T O N G F E S T I V A L ออกเสียงว่าลอยกระทง Festival
ค่ะเด็กๆมาดูแบบฝึกหัดต่อไปนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ ค่ะ ของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหมือนกันนะคะ เด็กๆก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดใบงานนะคะ เรามาดูคำสั่งก่อนนะคะ คำสั่งบอกว่าโยงเส้นภาพกับเงา โยงเส้นภาพกับเงา ค่ะเด็กๆก็มาดูนะคะ แบบฝึกหัดนี้จะฝึกทักษะการสังเกตความเหมือนนะคะ ค่ะฝึกการสังเกตความเหมือนก็คือเงาของวัตถุที่เหมือนกันใช่ไหมคะ ค่ะ เรามาดูภาพแรกนะคะ เป็นภาพอะไรนะคะ เด็กๆ ภาพขวดใช่ไหมคะ อ่า ภาพขวดนะคะ แต่จะมีขวดแบบหลายใบเลยนะคะ เด็กๆหลายรูปทรงเลยนะคะ อ่า เด็กๆมองนะคะ รูปทรงจะแตกต่างกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องสังเกตเงาให้ถูกต้องนะคะ ค่ะ ไปดูภาพแรกก่อนนะคะ อ่า ขวดใบแรกนะคะ เด็กๆ เราก็มาสังเกตนะคะว่าภาพไหนนะที่เป็นเงาของขวดภาพแรกใช่ไหมคะ อ่า เราสังเกตความโค้งสังเกตฝานะคะ เด็กๆ ค่ะ ก็แสดงว่าเป็นภาพนี้ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็โยงเส้นจับคู่นะคะ ลากจากขวดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาหาเงา ก็จะได้แบบฝึกหัดที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปเด็กๆ เลื่อนมือลงมาภาพที่สองนะคะ เป็นภาพขวดเหมือนกันนะคะ เด็กๆ อ่า เด็กๆก็สังเกตเลย ขวดลักษณะแบบนี้เงาเป็นแบบไหนนะคะ เราก็มามองนะคะ อ่า ก็คือเงาภาพนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆ อ่า สังเกตแล้วเด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ให้เขาเลยค่ะ ค่ะ ต่อไป ขวดใบที่สามใช่ไหมคะ เด็กๆ มีลักษณะเป็นยังไงเด็กๆมองภาพก่อนนะคะ แล้วค่อยมาสังเกตเงานะคะ ว่าภาพไหนที่เหมือนกัน เป็นภาพนี้ใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ให้เขา อ่า ก็จะได้แบบฝึกหัดที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆคะ มาดูคำสั่งแบบฝึกหัดตอนที่สองกันนะคะ คำสั่งบอกว่าจงวงกลมภาพที่ไม่เข้าพวก จงวงกลมภาพที่ไม่เข้าพวก คำว่าไม่เข้าพวกก็คือภาพที่ไม่ใช่ของหรือสิ่งของประเภทเดียวกันนะคะ เด็กๆ เช่นของใช้ก็จะต้องเป็นพวกเดียวกันก็คือต้องเป็นของใช้หมดเลยนะคะ อย่างพวกสัตว์ก็ต้องเป็นสัตว์เหมือนกันหมดเลยนะคะ เด็กๆ อันนี้ก็คือคำว่าพวกนะคะ ถ้าไม่เข้าพวกหรือไม่เข้ากลุ่มนะคะ ก็จะเป็นสิ่งของที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่น เด็กๆมาดูแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่งมีภาพอะไรคะ ภาพขวดใช่ไหมคะ ขวดเป็นของใช้ใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ เป็นของใช้นะคะ ภาพที่สอง ภาพฉิ่ง ฉิ่งก็เป็นของใช้เหมือนกันนะคะ เป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะ ต่อไป ภาพไก่ ไก่เป็นของใช้ไหมคะเด็กๆ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ไก่เป็นสัตว์ เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อไปภาพพาน พานก็เป็นของใช้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นภาพไหนคะที่ไม่เข้าพวก ก็ต้องเป็นภาพไก่ใช่ไหมคะ เพราะว่า ไก่เป็นสัตว์นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตเด็กๆก็วงกลมล้อมรอบไก่นะคะ ค่ะ ค่ะ ก็จะเสร็จในแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเด็กๆเลื่อนมือลงมาแถวที่สองนะคะ ค่ะ แถวที่สอง ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพระฆังใช่ไหมคะ อ่า ระฆังเป็นของใช้นะคะ ส่วนมากเราจะเห็นอยู่ที่วัดใช่ไหมคะ เพราะพระจะใช้ตีระฆังบอกเวลานะคะ เวลาพระจะสวดมนต์นะคะ ต่อไปภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพช้าง เป็นสัตว์ใช่ไหมคะ เป็นสิ่งมีชีวิต ต่อไปเป็นภาพม้า ม้าเป็นอะไรคะเด็กๆ ม้าเป็นสัตว์ เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นกันนะคะ ต่อไปภาพเต่า เต่าก็เป็นสัตว์ เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นกันใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆก็มาสังเกตนะคะ แสดงว่าภาพไหนเอ่ยที่ไม่เข้าพวกที่เป็นของใช้ก็คือระฆังใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบภาพระฆังนะคะ ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ คือแบบฝึกหัดที่ถูกต้อง ต่อไปเลื่อนมือลงมาแถวที่สามนะคะ เด็กๆ อ่า เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ภาพแรกเป็นภาพถุงใช่ไหมคะ เด็กๆ ถุงเป็นของใช้ใช่ไหมคะ ใส่ของได้ ต่อไปภาพขวด ขวดก็เป็นของใช้เช่นกันนะคะ ต่อไปเป็นภาพอะไรคะ ภาพหนู หนูเป็นสัตว์ใช่ไหมคะ เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อไปภาพอะไรคะเด็กๆ ระฆัง ก็เป็นของใช้เช่นกันใช่ไหมคะ เด็กๆก็มาสังเกตนะคะ ภาพไหนที่ไม่ใช่ของใช้และก็ไม่เข้าพวก ก็ต้องเป็นภาพหนูใช่ไหมคะ เพราะหนูเป็นสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิต ค่ะ เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบภาพหนูนะคะ อ่า ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จในแถวที่สามนะคะ ต่อไปเด็กๆเลื่อนมือลงมาแถวที่สี่นะคะ อ่า เราก็มาดูกันนะคะว่าภาพไหนไม่เข้าพวกนะคะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพอวัยวะในร่างกายของเราใช่ไหมคะ ดวงตาใช่ไหมคะ มีหน้าที่ในการมองเห็น ภาพที่สอง หูใช่ไหมคะ เป็นอวัยวะในร่างกายเรามีหน้าที่ในการฟังเสียงใช่ไหมคะ ต่อไปมือ เป็นอวัยวะของเราเช่นกันนะคะ เด็กๆ อ่า ใช้จับถือสิ่งของใช่ไหมคะ ต่อไป ภาพที่สามเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ อ่า เป็นภาพทหาร อ่า อันนี้ใช่อวัยวะไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ทหารนะเป็นบุคคลใช่ไหมคะ อ่า แสดงว่าภาพไหนนะคะที่ไม่เข้าพวก ก็ต้องเป็นภาพทหารใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็วงกลมล้อมรอบนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ สามารถระบายสีในวงกลมนะคะ ที่เราระบาย ระบายสีในวงกลมนะคะ ที่เราวงกลมไว้ได้นะคะ ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ เด็กๆ คะ อย่าลืมระบายสีภาพในวงกลมที่เราวงกลมไว้นะคะ เพื่อให้เด็กๆสังเกตเห็นความชัดเจนนะคะ ว่าเป็นภาพไหนนะคะ ที่ไม่เข้าพวกนะคะ ค่ะ ครูออนระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ครูออนระบายสีภาพไก่ ภาพระฆัง ภาพหนู และก็ภาพทหารนะคะ ค่ะเด็กๆ อย่าลืมระบายสีและนำผลงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะเด็กๆ มาดูแบบฝึกหัดของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนะคะ เด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งก่อนนะคะ ว่าคำสั่งเขาสั่งให้เราทำอะไรนะคะ คำสั่งบอกว่านับจำนวนผลไม้ของพี่หมี แล้วกากบาททับภาพคำตอบที่ถูกต้อง อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆ นับจำนวนผลไม้ของพี่หมี แล้วกากบาททับภาพจำนวนที่ถูกต้อง ค่ะ มาดูกันนะคะว่าพี่หมีมีผลไม้กี่ผลนะคะ ค่ะ เด็กๆมองมาที่ตะกร้าเลยค่ะ มีแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ เด็กๆว่ามีแอปเปิลกี่ผล หนึ่ง สอง อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆ หนึ่ง สอง พี่หมีมีแอปเปิลเท่ากับ สอง ผลนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆ เรามาทำแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งกันนะคะ ค่ะ เด็กๆ เลื่อนมือลงมาที่เลขหนึ่งอาราบิกนะคะ อ่านตามครูออนนะคะ เลขหนึ่งอาราบิก เลขหนึ่งอาราบิก ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่า ผลไม้ในตะกร้าใด มีจำนวนมากกว่าผลไม้ของพี่หมี อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆ ผลไม้ตะกร้าใด มีจำนวนมากกว่าผลไม้ของพี่หมี ค่ะ เด็กๆก็มาดูเปรียบเทียบนะคะ ตะกร้าที่มีผลไม้สองตะกร้านะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับก่อนนะคะ ว่าตะกร้าที่หนึ่งมีผลไม้กี่ผลนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตะกร้านี้มีผลไม้เท่ากับ สี่ผลนะคะ ค่ะ เรามาดูตะกร้าที่สองนะคะ มีผลไม้กี่ผล หนึ่ง สอง อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆ หนึ่ง สอง ค่ะ แสดงว่าตะกร้าผลไม้นี้มีจำนวนเท่ากับของพี่หมีเลยใช่ไหมคะ ก็คือมีจำนวนเท่ากับสองนะคะ แสดงว่าตะกร้าไหนคะเด็กๆ ที่มีจำนวนผลไม้มากกว่าของพี่หมี ตะกร้าที่หนึ่งนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ เราจะใช้ดินสอในการทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆจับดินสอให้ถูกวิธีนะคะ เราก็จะกากบาททับภาพ ตะกร้าที่มีผลไม้มากกว่าผลไม้ของพี่หมีตามคำสั่งโจทย์นะคะ แล้วก็กากบาทนะคะ เด็กๆ ค่ะ นี่ก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆเลื่อนมือลงมาข้อที่สองนะคะ เลขสองอาราบิก อีกครั้งหนึ่งนะคะ เลขสองอาราบิก ค่ะ มาฟังโจทย์นะคะว่าโจทย์เขาสั่งให้เราทำอะไรนะคะ ผลไม้ตะกร้าใด มีจำนวนน้อยกว่าผลไม้ของพี่หมี ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ ผลไม้ตะกร้าใด มีจำนวนน้อยกว่าผลไม้ของพี่หมี ค่ะ แล้วก็มาดูนะคะเด็กๆ เปรียบเทียบระหว่างผลไม้สองตะกร้านะคะ ว่าตะกร้าไหนที่มีจำนวนน้อยกว่านะคะ ค่ะ เด็กๆมาดูผลไม้ในตะกร้าที่หนึ่ง มีผลไม้กี่ผลคะ หนึ่งผลใช่ไหมคะ อ่า มีผลไม้หนึ่งผล ต่อไปเรามาดูตะกร้าที่สองนะคะ เรามาช่วยกันนับนะคะว่ามีผลไม้กี่ผลนะคะ มีแอปเปิลกี่ผล หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่าตะกร้านี้มีผลไม้มากกว่าใช่ไหมคะ ค่ะ เรามาดูนะคะคำสั่งบอกว่าให้กากบาททับภาพผลไม้ในตะกร้าที่มีจำนวนน้อยกว่า ก็คือตะกร้านี้ใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะว่ามีผลไม้แค่หนึ่งผลใช่ไหมคะ มีแอปเปิลหนึ่งผล ค่ะ เด็กๆก็กากบาททับนะคะ ค่ะ เราก็เสร็จข้อที่สองนะคะ ต่อไปเด็กๆเลื่อนมือลงมาข้อที่สามนะคะ เลขสามอาราบิกนะคะ อ่านตามครูออนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลขสามอาราบิก ค่ะ เรามาดูคำสั่งนะคะ ว่าคำสั่งเขาสั่งให้เราทำอะไรนะคะ ผลไม้ตะกร้าใด มีจำนวนเท่ากับผลไม้ของพี่หมี ค่ะ ผลไม้ตะกร้าใด มีจำนวนเท่ากับผลไม้ของพี่หมี อ่า อันนี้ต้องมีค่าเท่ากันนะคะ ค่ะ เรามาดูตะกร้านะคะ ผลไม้ในสองตะกร้าแล้วก็เปรียบเทียบนะคะ เด็กๆ ตะกร้าแรกมีผลไม้กี่ผลนะ มาช่วยคุณครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆ หนึ่ง สอง สาม มีตะกร้า มีผลไม้ในตะกร้า สามผลใช่ไหมคะ ค่ะ มาดูตะกร้านี้นะคะ เด็กๆ มีผลไม้กี่ผลนะคะ หนึ่ง สอง มีกี่ผลคะเด็กๆ สองผลใช่ไหมคะ สองผลก็ต้องเท่ากับของพี่หมีใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะกากบาททับผลไม้ที่มีจำนวนเท่ากับของพี่หมีก็คือสองผลนะคะ นี่ก็กากบาทนะคะ ค่ะ นี่คือแบบฝึกหัดที่ถูกต้องนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดต่อไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมเปรียบเทียบจำนวน นับผลไม้และกากบาทให้ถูกต้องและนำมาส่งคุณครูนะคะ
ค่ะ ในวันนี้ครูออนขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ